สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาชมวิธีการเลี่ยมหุ่นพยนต์นะครับผมจะทำเป็นงานเลนนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเลือกวงกลมนะครับให้ขนาดพอดีกับพ่อหุ่นนะครับหลังจากนั้นก็นำไปวาดแกนกลางนะครับผม วงกลมนี้นะครับผมจะแต่งนะครับให้พอดีกับพ่อหุ่นเลยนะครับผม โดยการนำพ่อหุ่นลงไปวางได้อย่างไม่ต้องฟิตมากนะครับผมพอดีพอดีแบบนี้นะครับแกนที่เลือกใช้ผมใช้6มิลนะครับผมต่อไปขัดด้านในให้ละเอียดให้ใสนะครับผมด้วยกระดาษทรายนะครับเบอร์220นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะมาชักผ้านะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับให้แกนด้านในใสวิ้งเลยนะครับผม ขั้นตอนนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับเพื่อแกนที่ใสและเงางามนะครับผม ต่อมานะครับผมจะมาปัดด้านนอกนะครับผมเพื่อดูด้านในครับว่ามีรอยขุ่นบ้างหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวนำแผ่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตัดหน้าเลนนะครับ2แผ่นนะครับหน้ากับหลังนะครับโดยการให้ใหญ่กว่าวงในนิดนึงนะครับเราก็เลือกวงมาเลยนะครับผม นี่นะครับจากนั้นก็ ลงมาวาดนะครับกับแผ่นอะคริลิก4มิลนะครับที่ผมใช้นะครับผม ฝาหน้าและฝาหลังนะครับเดี๋ยวผมจะตัดออกมานะครับแล้วก็จะไปเจียนะครับเป็น วงกลมนะครับผมแล้วก็จะมาเดินน้ำยาปิดด้านหลังไว้ก่อนนะครับโดยการเสียบไปมีด2ใบนะครับผมแล้วก็ใช้เข็มเดินน้ำยาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหน่วงน้ำยานิดนึงแล้วก็ขยับกิบเข้ามานะครับผมนี่นะครับแห้งแล้วนะครับผมก็จะนำผ้าหุ่นนะครับลงมาวางนะครับผมอันนี้วางแบบพอดีพอดีเลยนะครับหลังจากนั้นก็นำอีกแผ่นหนึ่งนะครับฝาหน้ามาประกบได้เลยครับผมเล็งนะครับให้ตรงกับด้านหลังนะครับผมแล้วก็หนีบใบมีดนะครับ2ใบเหมือนเดิมนะครับแต่การเดินน้ำยาอันนี้นะครับผมจะใช้พู่กันนะครับผมแต้มนะครับค่อยๆแต้มเข้าไปนะครับโดยที่อย่าเพิ่งให้น้ำยามาประจบด้านบนนะครับผมถ้าประจบกันแล้วนะครับน้ำยาจะเดือดนะครับแบบนี้นะครับ น้ำยาก็จะเดือดปุดๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมวิธีแก้ไขนะครับผมอันนี้เราก็ปล่อยให้น้ำยาเดือดไปเลยนะครับผม เดือดจนสุด จนเขามีแรงหนืดน้อยที่สุดนะครับแล้วค่อยชักใบมีดออกนะครับผม ขยับใบมีดออกมาแบบนี้นะครับผมโดยการให้มีช่องเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับแล้วค่อยหยอดน้ำยาไปนะครับผมก็จะใช้วิธีงัดนิดนึงแบบนี้นะครับให้น้ำยาประสานกันนะครับแล้วค่อยนำกิ๊บมาหนีบได้เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับผมถอดกิ๊บนะครับแล้วก็ขยับใบมีดออกมานิดนึงนะครับให้มีพื้นที่ เติมน้ำยานิดนึงนะครับผมแล้วก็หนีบกิ๊บนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ขยับกิ๊บเข้ามาครับด้านในนะครับผมจะใช้แคมนะครับเป็นตัวหนีบคู่อีก2ตัวนะครับผมเพื่อให้เป็นการรีดน้ำยานะครับน้ำยาจะได้แห้งไวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแต่งต่อให้ชมครับผม